ไอซ์ ปรีชญา เปิดใจหลังสอบปากคำสี่ชั่วโมงปมสั่งซื้อไซยาไนด์ วันนี้ วันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกหก ที่สโมสรตำรวจ ไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร และคุณแม่บังอร พงษ์ธนานิกร พร้อมด้วย นายมนชัยจงไกรรัตนกุล หรือทนายแก้วเดินทางเข้าพบตามหมายเรียกพนักงานสอบสวน ชุดคลี่คลายคดีการวางยาไซยาไนด์ของ แอมสรารัตน์ เพื่อมาให้ข้อมูลในฐานะพยาน เนื่องจากพบว่าเป็นผู้สั่งซื้อไซยาไนด์ล็อตเดียวกับแอม โดยทางด้านไอซ์ ปรีชญายืนยันว่าตัวเองสั่งซื้อไซยาไนด์เพื่อนำมากำจัดสัตว์เลื้อยคลานในบ้าน เนื่องจากที่บ้านเกิดปัญหาบ้านทรุดและเกิดโพรงต่างๆขึ้น ทำให้มีสัตว์เลื้อยคลานเข้ามาในบ้านเป็นจำนวนมาก ไม่มีเจตนานำไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่น ซึ่งก็หาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตจนทราบสถานที่ขาย แล้วก็สั่งซื้อมาก่อนที่จะทราบข่าว เมื่อสั่งซื้อมาเสร็จก็มาเห็นข่าว เมื่อของมาถึงก็พบว่าเป็นยาชนิดเดียวกันกับที่ปรากฏในข่าวของแอม จึงไม่กล้าใช้และนำไปให้ตำรวจสน.บางเขนแล้ว ทางด้านแม่บังอรคุณแม่ของสาวไอซ์ระบุว่าที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากสัตว์เลื้อยคลานหลายชนิด ทั้งงูและตัวเงินตัวทองมากัดสุนัขที่เลี้ยงไว้จนตายหลายตัว เนื่องจากพื้นบ้านที่ต่อเติมทรุดตัว จากการก่อสร้างของโครงการข้างเคียงที่ผ่านมาได้แจ้งนิติบุคคลไปแล้ว แต่ก็ต้องซ่อมแซมส่วนที่เสียหายไปบ้างแล้ว ยกเว้นส่วนที่ต่อเติมใหม่ และก่อนหน้านี้ที่มีการโยงไปถึงการเสียชีวิตของอดีตผู้จัดการส่วนตัวว่าเป็นการกระทำของไอซ์ ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องแน่นอนเพราะอดีตผู้จัดการเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจซึ่งเป็นโรคประจำตัว หลังจากนี้ก็อยู่ระหว่างพิจารณาดำเนินคดีกับเพจ เฟซบุ๊ก เพจหนึ่ง ที่ได้นำข้อมูลนี้ไปเผยแพร่จนทำให้สังคมเข้าใจผิดเพราะทำให้มีผลกระทบทางจิตใจเป็นอย่างมาก ทางด้านทนายความกล่าวว่าได้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ พร้อมทั้งจะแจ้งให้พนักงานสอบสวนทราบถึงวัตถุประสงค์ที่ไม่ได้นำไปใช้อย่างอื่น ส่วนจะมีความผิดฐานครอบครองวัตถุอันตรายหรือไม่ ก็ต้องรอให้พนักงานสอบสวนพิจารณา โดยหลังจากที่ทราบเรื่องก็ให้นำไซยาไนด์ที่สั่งซื้อมามอบให้กับพนักงานสอบสวนสน.บางเขน เก็บรักษาไว้รอการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ล่าสุดเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันนี้หลังจากที่ไอซ์ปรีชญาสอบปากคำสี่ชั่วโมงก็เปิดเผยว่า วันนี้ไอซ์มาเป็นพยานไม่ได้มาเป็นฐานะผู้ต้องสงสัยโดยมาให้ปากคำมาชี้แจงด้วยความบริสุทธิ์ใจ ว่าซื้อมานำไปใช้วัดด้วยวัตถุประสงค์ใด พร้อมนำโทรศัพท์มือถือของตนได้มาแสดงขั้นตอนการต่างๆให้เห็นความเชื่อมโยงของเว็บไซต์และการสั่งซื้อทั้งหมดกับพนักงานสอบสวนทราบ และทราบว่าของกลางได้ถูกส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบแล้ว ทั้งนี้ตนทราบว่าไซยาไนด์ไว้สำหรับกำจัดสัตว์มีพิษเข้าบ้าน เพราะคุณแม่เป็นคนบอกจึงได้สั่งซื้อมาใช้ก่อนที่จะเป็นข่าว แต่พอพัสดุมาถึงกลับพบว่าไซยาไนด์ที่ตนสั่งซื้อนั้นมีความคล้ายกันจึงรีบส่งมอบให้ตำรวจเพื่อความบริสุทธิ์ใจถือว่าเป็นบทเรียนและเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกๆคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ที่เราได้รับ